สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร2นะฮะ วันนี้มาดู600ยอดดำนะครับ600ยอดดำเนี่ยเป็นพันธุ์ที่คนปลูกไปแล้วก็ก้ำกลืนฝืนทนนะฮะ ฝืนทนคือต้องกรีดไปนะฮะ จะโค่นก็เสียดายนะฮะ นี่นะครับรูปทรงของ600ยอดดำ600ยอดดำแท้ๆจะรูปทรงคดเคี้ยวอย่างนี้แหละครับ ช่างศิลป์มากรีดอยู่นะฮะทางโน้นกรีดอยู่เนี่ย ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะฮะ6 โมงเช้า อากาศเย็นหนาวนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นไหลเม็ดใหญ่ดีนะฮะ600ยอดดำแต่ปัญหาคือมันจะหมดเร็ว ใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นก็ช่วยได้นะฮะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ หยดติ้งติ้งติ้งเลย พ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะฮะรักษายางหน้าตายให้กลับมากรีดได้นะฮะ แล้วก็ยางออกหัวท้ายก็พ่นไปอย่างต่อเนื่องก็สามารถเพิ่มท่อน้ำยางนะฮะลำเลียงท่อน้ำยาง ได้นะครับผม อันนี้เป็นมีดที่3นะฮะสำหรับ600ยอดดำ ชุดนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นเกล็ดมังกรอย่างนี้นะต้นเขาจะคดเคี้ยวอย่างนี้นะครับ600ยอดดำเป็นเงี้ย มีดที่3นะฮะ มันเป็นพันธุ์ที่ ไม่ให้น้ำยางเลยนะฮะ ปลูกไปแล้วก็ ต้องก้ำฟืนฝืนทนไปนะฮะ บำรุงไป เนี่ยสวนอาจารย์ต้นนะฮะมี600ยอดดำประมาณ200ต้นนะฮะ ไปดู ช่างศิลป์กรีด ก็โอเค ถือว่าโอเคเทียบกับพันธุ์นี้นะฮะ ถ้าไม่ใช้น้ำหมักก็หนักกว่านี้อีก ไปดูว่า กรีดเป็นยังไงนะครับเนี่ยการกรีด ก็ไหลตามมีดนะฮะถ้าใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ดูใกล้ๆกิ่งเลยนะ ดูไหลตามมีดเลยครับ แต่มันจะขี้ถี่น้ำยางนะเหนียวหนืด หยุดไวอะไรเงี้ย ใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นก็ช่วยได้ จริงๆนะฮะ ยิ่งยางหน้าตายนะครับ ยิ่งรักษาหายนะ ทุกต้นนะฮะ การใช้ก็รับน้ำหมักไปแล้วก็3 ขวดนะฮะ ไม่ใช่ดิ3 ฝาต่อน้ำ1 ลิตรนะฮะ3 ฝาต่อน้ำ1 ลิตรผสมกับ โอ้ขอโทษเบอร์แล้วหนาว3 ฝาต่อน้ำ20 ลิตร1 ถังนะฮะ ฉีดพ่นนะฮะลำต้น นะครับแล้วก็แผลกรีดนะฮะ3 ครั้งแรกเนี่ย ฉีดทุกอาทิตย์นะฮะพ่นทุกอาทิตย์ แล้วครั้งที่ 4 เป็นต้นไปก็ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ได้นะครับ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะฮะสำหรับยางหน้าตายก็จะกลับมากรีดได้ทุกต้นนะครับ มีดที่ 3นะครับวันนี้600ยอดดำนะครับ ยางนี่ขาวจั๊วะเลยนะฮะ ปลูกไปแล้วก็ต้องดูแลไปนะ600ยอดดำนะครับผม ปลูกไปก็ต้องดูแลกันไปนะฮะ ปลูกไปแล้วจะโค่นทิ้งก็เสียดายนะครับ ก็ต้องรักษาเอา เนี่ยใบเขาหนาเลยนะ ดูดิ ใบเขาเขียวหนา แทนที่มันจะเขียวหนาอย่างงี้มันจะได้น้ำยางเยอะๆแบบ พัน 251นะไม่ใช่นะ เนี่ยพันต้องห้ามที่สุดแล้ว ผมว่าเก็บปลูกเมล็ดมามันจะดีกว่าอีกนะ <laughs> ถ้าเทียบกับพันธุ์เนี่ย คนที่ปลูกก็จะรู้ดีนะถ้าดูคลิปของผมนะฮะ วันนี้ก็ให้ดูไป มีดที่ 3แล้วครับวันนี้ ก็ดีกว่าไม่กรีดนะฮะ ก็พ่นน้ำหมักไป พูดถึงเรื่องยางหน้าตายก็แทบจะไม่มีแล้วนะตรงโซน600ยอดดำก็ออกทุกต้นนะ เพียงแต่เขากรรมพันธุ์เขา มันออกไม่เยอะอย่างเงี้ยเท่าที่ดูอย่างเงี้ยนะครับ มีดที่ 3เนี่ย ถ้า 5 มีดขายก็เต็มถ้วยเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังดีนะฮะปลูกไปก็ต้องดูแลไปขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ